สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Egg Party กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น rank กันนะครับ เพื่อแบบว่าผ่อนคลายคลายเครียด หลังจากทำการบ้านมาเหมือนคลิปที่แล้วเลย เราก็จะแบบว่ามาเล่นกันชิวๆกันนะครับ ไอเราก็ไม่รีบเท่าไหร่ไง เราก็แบบว่าชิวๆเลย อ่า ตอนนี้เขาเริ่มปล่อยตัวกันออกไปแล้วแล้วครับ เรียบร้อย อืม ไม่น่ามีใครพลาดหรอกมั้งด่านแบบนี้ ง่ายๆ แล้วก็กิ้งไปก่อนเลยจังหวะนี้ เอ้ย โดดได้เรียบร้อย สวยมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ โดด อุ๊ย ก็ง่ายอยู่นี่ว่า ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ หมวดนี้ ไม่ตึงเลย เอา เอา โอเค ก็ไม่ตึงเท่าไหร่ ก็แค่ผิดพลาดนิดนึง ทางเทคนิค แล้วก็ร่วงลงไป เราก็ถือว่าเรายังสามารถเล่นเอาชนะได้อยู่เหมือนเดิม มันก็ไม่น่ายากเท่าไหร่เลยนี่นะ เราก็ผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว อ๋อ อ๋อ โอเค ก็ถือว่าดีเหมือนกัน ถือว่าช่วยให้ทำให้เราผ่านด่านนี้ง่ายขึ้น อ่ะ โอเคครับ มันแค่ผิดพลาดทางเทคนิคอีกแล้วครับ เฮ้ย เครียด โอ้ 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 วุ่นวายมากตอนนี้ อ๋อ ร่วงไปเรียบร้อย แต่ไม่เป็นไร เราน่าจะเข้ารอบกันที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเรานั้นติดในท็อป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ใช่ น่าจะท็อป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เลเซอร์รีวิน ด่านเลเซอร์อีกแล้ว มีดวงชะตาอะไรกับด่านเลเซอร์เปล่าวะ เจออย่างบ่อยเลยวะ จี จี ซี่ เล่นง่ายๆ โอ้ รีบละ รีบละ อันนี้เริ่มมีไฟ เริ่มมีความรีบ เอาโบลิ่งก่อนเลย ปาย้อนหลังเลยดีนี่แน่ สวย โดนโบลิ่งหน่อยเป็นไงล่ะ กิ้งบอล อย่างชำนาญ เอาตะขอไปด้วย นี่ โอ้โห เล่นเหมือนชำนาญมาก อุ๊ย ชำนาญงานมาก โอ้โห ผ่านไปได้ไงก่อน โอ้โห ไม่รู้ตัวเลยเนี่ยว่าผ่านไปได้ไงเนี่ย แล้วเขาชำนาญการอีกแล้วไง เล่นแบบเนี้ย เล่นเหมือนแบบว่าชำนาญการมาก โอ้โห แล้วผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่ทันไรก็จะแบบว่าจะชนะซะแล้ว มับ อุ๊ย รอดผ่านไปด้วย แล้วเข้าเป็นคนแรกเลยไงครับ เฮ้ย หลีกทางไปดิ หลีกทางไปดิ หลีกทางไป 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 เฮ้ย เฮ้ย หลีกไปเนี่ย หลีก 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 หลีกดิ โอ้ย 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 อยากให้นำหน้าก็ไม่บอกเนาะ เดี๋ยวนำโชว์เนี่ย ไอ้ ซัดซัดหมดซัดหมดใส่หมด ซัดหมด หิวหิวหิว อ้าวปลาหมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้น่าเสียดาย อ่าช่ำชองช่ำชอง มีความเซียน เล่นเหมือนแบบว่ารู้ เทคนิคการเล่น ก็ไม่เท่าไหร่ แล้วก็ร่วงไง ไม่เท่าไหร่แต่ร่วงมาแล้วอ่ะ รอบนึง อ่า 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 ใครบอกช่ำชองวะ อย่าให้รู้นะ ร่วงไปสองรอบแล้ว เออ ช่ำชองชิบหาย เออ แบบนี้แหละ ที่เขาเรียกว่าช่ำชองของจริง ผ่านไปได้อย่างทุลักทุเลมาก และลำบากชีวิตชิบหายเลย แต่ไม่เป็นไร เราก็เคยได้มามาบ่อย เราน่าจะผ่านได้อีกง่ายๆ อืม มันให้ผ่านได้อีกง่ายๆแหละ อ่ะ โอเค ก็ ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่ได้แย่ แต่ก็ แต่ก็ขอให้ผ่าน เฮ้ย ใครเอากล่องมาขวางวะ อย่าให้รู้นะ แต่แมปนี้ก็เป็นแมปด้านผีสิงนะครับสำหรับแมปศึกรอบชิง โดยแมปด้านผีสิงนั้นมันเป็นการปล่อยผีที่แบบว่ามาระเบิดใส่เรา แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆนานา ซึ่งเราจะใช้ skill ซ่อนตัวเนี่ยแหละ หายตัว เราจะหายตัวแล้วก็เข้าหลังคนอื่น เราเป็นสาย assassin แต่ map ปล่อยผีนั่นเป็น map ที่ผมว่าค่อนข้างชอบอยู่เหมือนกันนะ มันตีกันนัวมือดี ไปเลยผีน้อยเริ่มออกมาอาละวาด ผมจะหยิบปลามาคนหนึ่งก่อนหนึ่งตัวแล้วก็ฟาดไปเลย คนหนึ่งฟาด ฟาดไปอีก อ่ะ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  โอ้ การปิงนั้นคู่กับการเล่นเกมนี้ของผมมากเลย เล่นทีไรไม่เคยหลุดพ้นคำว่าปิงมาตลอดเลย แดงบ่อยมาก ไม่ใช่แดงดิ กระตุกแล้วก็แบบว่าโหลดมาก แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็สามารถผ่านด่านนี้ไปได้อย่างง่ายดายเพราะเราตบไปแล้วหนึ่งคน เดี๋ยวคนต่อมาผมว่าผมจะปาระเบิดใส่แต่ก็ไม่โดนนะครับ อ้าวโดน หรือเปล่าวะ เดี๋ยวช่างมันเถอะครับ เนื่องจากผมนั้นเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างเก็บตัวผมจะหายตัวไป แล้วเราจะแยกของไม่มีใครรู้หรอกครับว่าผมอยู่ไหนนั้น แต่ผมก็ปรากฏตัวออกมาแล้วแล้วผีมา อื้อหือ เกือบแล้ว เดี๋ยวพี่ปาเฮ้ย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 อย่าห้าวอย่าห้าวนะอย่าห้าวนะ ห้าวแถวนี้จบศพไม่สวยนะห้าวแถวนี้ศพไม่สวยนะ ชิบหายแล้วเขาหายตัวไง อุ้ย เล่นทีเผลอนะไม่ดีเลย เล่นทีเผลอไม่ดีเลย แต่ร่วงไปแล้วหนึ่งคน ระแวงจัด ตอนนี้ระแวงจัด เริ่มมีความรู้สึกระแวง มันจะหายตัวต่อหน้าเราไหม เฮ้ย อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบตก เกือบตก เกือบตก เกือบตกไปซะ อื้อหือ อันนี้เกือบตกของแท้ เกือบตกของแท้ โอ้โห ปิว ปิวแน่นอนเลย โดนสเตลเข้าหลังเนี่ย โอ๊ย เขาอยู่นั่นนี่นะ ตกไปดิ ตกไปดิ อ้าว ไม่ตกด้วย มีความดื้อดึงดัน ที่จะแบบว่าไม่ตก ไม่เป็นไร เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เราด้วยความที่แบบว่าเล่นมาไม่กี่ตา เราก็มีทักษะอันช่ำชองอยู่ เราจะหายตัวไปนะครับ จากนั้นเราจะหยิบ อ้าว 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 เรื่องหยิบปลาละ ปิงแบบเนี้ยแหละ ฟาด ฟาดแล้วทีนี้ อุ้ย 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 นัวกันจริงเลยแมปนี้ อืม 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายังใจเย็นได้ เราจะมีไอพ่นบินได้อยู่ เราจะไม่ เราจะ โอ๊ย เราผ่านแล้วอ่ะ นี่ไงครับ ชัยชนะได้มาอย่างง่ายดาย